สวัสดีค่ะ ยายจอยมาหาเก็บเห็ดถั่วพี่น้อง เห็ดถั่วเห็ดถั่ว โอ้ขาโอ้ อืม อืม เห็ดถั่วขาเงาๆ อืม หาเห็ดถั่วพี่น้องมาหาเห็ดถั่ว เห็ดถั่วออก ฝรั่งก็กินเด้อพี่น้องเด้อเห็ดอันเนี้ยยายจอยไปเห็นเพิ่นเก็บนี่ จุ่มหนึ่ง นี่พี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งโอ้ยต้นแบล็คเบอร์รี่ น้ำแบล็คเบอร์รี่ อืม เห็ดถั่วกำลังจะออก เมื่อวานนี้ยายจอยเห็นฝรั่งเขาเก็บเอา ฝรั่งก็กินหอดเห็ดถั่วเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยนึกว่าเพิ่นสิกินบ่เป็นวันเพิ่นสิไปเก็บแต่เห็ดเผิง เพิ่นมาหาเก็บหอดเห็ดถั่ว อืม อืม เห็ดถั่วพี่น้อง เห็ดถั่วเห็ดถั่วเกิด โอ้ดอกอ่อนๆเลย ดอกอ่อนๆขาวๆเลย แม่นอีกว่าเนี่ยอันนี้มาเมืองกันนะพี่น้องมันแม่นบ่ แม่นต้น นี่แม่นบ่ พ่อทีละดอกสองดอกพี่น้อง ว่าได้พ่อท่านได้พ่อเป็นกลุ่มอยู่ พ่อแต่น้ำขางทาง เห็ดถั่วจ้า มองละดอกสองดอก ว่าท่านได้พ่อเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ย เห็ดถั่ว เก็บ เอาแต่ดอกได้นุ่มๆ อีเหงาหนึ่งน้อง มาเก็บเห็ดถั่วอยู่ไกลบ้านนี่แหละพี่น้องอยู่ตีนบ้าน เห็ดถั่วไก่บ้าน หาเก็บน้ำขางทางเอา อยู่น้ำขางทางพี่น้องท่านยางเขาป่าดิ เพิ่นตัดหญ้าวันนี้มันเพิ่นเหยียบมัน ได้มูลหลายผด เท่าแล้วพี่น้องนี่เพิ่นเท่าแล้วนี่ เพี่ย ดอกเพิ่นบานน่ะ เท่าแล้วเอาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดถั่วค่ะ หมูดุดพี่น้องเอ้ย หมูมาดุดกิน ดอกว่างามปานใด โอ้ย เฒ่าแล้วว่าได้จ้อยพี่น้อง เฒ่าแล้วพี่น้อง นี่คันเพิ่นเฒ่าเพิ่นสิเป็นจังซี่เนาะเห็ดถั่วเนาะ อืมอันนี้ว่าสั้นเฒ่านี่ นี่ได้เยอะแต่อันนี้เฒ่าแล้ว เห็ดถั่ว เก็บน้ำขางทาง หาเก็บน้ำขางทางพี่น้องเอ้ย อยู่อยู่ติดบ้านนี่แหละ เห็ดอันนี้มันจะเกิดน้ำ ป่าเลาะบ้าน เก็บพอได้ไป ไปหมก บ่หลายดอก ฝรั่งก็กินเป็นเด้อพี่น้อง ฝรั่งเริ่มกินเห็ดอันนี้เป็นแล้ว ยายจอยไปเห็นเพิ่นเก็บเมื่อวานนี้เนาะ แต่ว่ายายจอยอัน <laughs> เห็นเพิ่นเก็บแหละยายจอยก็เลยมาเก็บ เดี๋ยวยายจอยบ่รู้จักดอกอืม นี่ เห็นฝรั่งเพิ่นเก็บเมื่อวานนี้เนาะไปเมืองในรถเพิ่น เพิ่นเก็บเอาเห็ดอันนี้ล่ะ กันมันเพิ่นนั่นเนาะโอ้ยยายจอยไปยายปอยายจอยปอยายจอยเสียวมาเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดอันนี้ เห็ดถั่ว อันนี้มาหาเก็บน้ำขางหมู่บ้านน้ำขางเลาะทางหมู่บ้าน เอ้า <laughs> กล้องไงพี่น้อง <laughs> เออ ได้อยู่เด้อซ้ำที่เอาไปผัดไปแกง ปลาขางบ้านนี่เนาะ เห็ดถั่วพี่น้องจ้ะ <laughs> มันอยู่ไก่ตีนคนนี่พี่น้อง เกิดน้ำขางทาง หาเก็บเห็ดน้ำขางทางเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดถั่วเห็ดถั่ว อันนี้มันจะเกิดอยู่น้ำปลา ปลาอันสวนเพิ่นไหม อันที่มีหญ้าเป็นหญ้าเป็นหยังไหมมันจะเกิดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อืมอืม อันนี้ดอกน้อยเพิ่น น้ำปลาหญ้าปลาสวนขางสวนขางเฮียน เห็ดอันเนี้ย เพียดอกตุ้มๆดอกตุ้มๆนี่แหละมันแซ่บเพิ่นว่า ฝรั่งหน่อยหมู่บ้านนี่ว่าดอกตุ้มๆนี่แห้งแซ่บคักว่าซั่นว่า ไอ้จอยบ่เคยกินนะพี่น้องเด้อ ไอ้จอยจะเอาไปทดลอง ว่าว่ากินได้ว่าซั่นว่าเขาว่า กินได้ยายจอยก็เลยสิเอาไปลองมึงว่ามันแซ่บบ่ อืม นี่เห็ดถั่ว เก็บเห็ดถั่วมาแล้วก็สิมาล้างตัวพี่น้องบัดนี้ ยายจ้อยไปเก็บน้ำข้างทางนี่พี่น้อง เลาะบ้านนี่ นี่เห็ดถั่ว เก็บปลาข้างบ้าน ได้ซ้ำนี่ล่ะ ไปบ่พออันครึ่งชั่วโมง ได้แล้วก็เลยมา ล้างเนาะพี่น้องล้างแล้วยายจ้อยก็สิลวก สรุปเห็ดถั่วเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ละได้เท่านี้ละ บ่ไปโดน ไปวางครึ่งชั่วโมงนี่ละ ไปแล้ว มัน บ่มี อันหยังล่ะมันมันแก่ก่อนเห็นไหมมันเฒ่ามันเฒ่าก่อนมันเกิดแต่โดนแล้วเนาะ มันสิเกิดหลายมื้อแล้วบัดนี้มันเฒ่าก่อน เลยบ่เอาก็เลยมาเลยบ่ได้ไปหาไกล ย่างอยู่ข้างรั้วสวนเห็นไหม ป่าแถวสวนนี่ไหมพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดอัน ทั่วเห็ดทั่ววันเนี่ย ได้ทั่วนี้ล่ะ <laughs> จากจองอีสานฝรั่งเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ สรุปเห็ดทั่วพี่น้อง ไปเก็บมาวางหัน ไปข้าวเดียว ได้ทั่วนี้ล่ะว่าไปโดน เก็บกันป้าข้างบ้านนี่ ข้างสวนยายจ้อยนี่ล่ะ นี่ ได้มาเท่านี้ล่ะมันเฒ่าก่อนพี่น้องเอ้ย คันบ่เฒ่าสิได้หลายอยู่ มันดำก่อนเนาะ อืม ยายจ้อยเอามาล้าง ล้างแล้วก็สิลวกก็บัด ปกติมัน มันสิเกิดหลายเด้ อันนี้มันเป็นไปเฒ่าก่อนก็เลยบ่ได้จ้อย นี่ได้เท่านี้ละพี่น้อง เห็ดถั่วเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้อีกแค่คลิปนะจ้า คลิปเห็ดถั่ว ได้บ่หลายดอก นี่ได้เท่านี้ละอืม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ